เอริกคนนี้ต้องการเดินทางมาที่ประเทศไทยเพราะเงินจำนวนมหาศาลเขาต้องการท้าดวนกับแชมป์มวยไทยทันทีที่เครื่องบินลงจอดเอริกก็ตรงดิ่งไปยังสังเวียนของแชมป์คนนั้นทันทีเขาคนนั้นก็คือตองโพตองโพเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเสาหินขนาดใหญ่ตรงหน้าตองโพเพียงใช้แค่3กระบวนท่าอย่างง่ายดายก็ทำให้เสาหินนั้นแตกละเอียดพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้รับเสียงเชียร์อย่างกึกก้องจากผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทันทีตองโพคือตำนานในวงการมวยไทยใต้ดินทุกคนที่พบเขาต่างต้องก้ม400เพื่อแสดงความเคารพอย่างไรก็ตามมีคนจำนวนมากที่ไม่ยอมสยบและต้องการท้าทายตองโพผลสุดท้ายพวกเขาทั้งหมดต่างถูกกระบวนท่ามวยไทยเพียงไม่กี่ท่าของเขาฟาดฟันจนพ่ายแพ้ไปชายคนนั้นไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเขาบิดคอคนที่กล้ามาท้าทายเขาอย่างง่ายดายตองโพโลดแล่นอยู่บนสังเวียนมานานนับ10 ปีและจนถึงปัจจุบันเขาก็ยังคงเป็นตำนานอยู่ด้วยเหตุนี้ตองโพจึงได้รับฉายาที่ดังกึกก้องว่าจอมทำลายล้างการต่อสู้เมื่อครู่ได้นำไปสู่การเผชิญหน้าอันเป็นความตายระหว่างนักสู้ทั้งสองเอริกทนไม่ไหวจึงก้าวออกไปท้าทายตองโพเขาดูตัวเล็กเหลือเกินเมื่อยืนข้างแชมป์มวยไทยคนนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับจอมทำลายล้างที่ร่างยักย้ายตรงหน้าเอริกพ่ายแพ้อย่างชัดเจนทั้งในด้านความเร็วและพละกำลังตองโพคว้าศีรษะของเขาไว้เพียงแค่แทงเข่าเข้าที่หน้าท้องหนึ่งครั้งและเตะเข้าที่ใบหน้าของเอริกเอริกก็ล้มลงและมีเลือดไหลออกจากปากตองโพเห็นว่าเจตจำนงของเขามั่นคงเช่นนั้นจอมทำลายล้างจึงตัดสินใจให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้โจมตีเป็นครั้งสุดท้ายแต่การโจมตีนั้นของเอริกกลับไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเขาเลยแม้แต่น้อยครั้งนี้ตองโพไม่ให้โอกาสเขาอีกต่อไปเพียงกระบวนท่าเดียวแชมป์มวยไทยก็หักแขนของเอริกจนผิดรูปในตอนนั้นเขาได้สูญเสียความสามารถในการขัดขืนไปโดยสิ้นเชิงแล้วทันใดนั้นตองโพก็ล็อกคอเอริกไว้แน่นจากนั้นเขาก็ใช้เข่ากระหน่ำแทงเข้าที่หน้าอกของคู่ต่อสู้อย่างบ้าคลั่งในที่สุดจอมทำลายล้างก็ใช้วงแขนรัดคอคู่ต่อสู้ไว้แน่นพร้อมกับเสียงกระดูกลั่นที่ดังขึ้นเอริกผู้ที่เพิ่งท้าดวนเมื่อครู่ก็ได้สิ้นใจลงณที่แห่งนี้แต่ทว่าตองโพกลับไม่รู้เลยว่าคนที่มาท้าทายเขานั้นเป็นพี่ชายของชายที่อันตรายสุดขีดนามว่าราฮาไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใดเขาก็ไม่เคยหวาดกลัวเมื่อได้ข่าวว่าพี่ชายถูกตีจนตายอย่างอนาถที่ประเทศไทยราฮาจึงรีบเดินทางมาไทยในทันทีกลางดึกเมื่อได้เห็นร่างที่ไร้วิญญาณของพี่ชายราฮาเจ็บปวดอย่างถึงที่สุดเขาปฏิญาณในใจว่าจะต้องแก้แค้นให้พี่ชายให้ได้คืนนั้นเขาบุกไปที่ลานฝึกของจอมทำลายล้างเพียงลำพังเดิมทีราฮาตั้งใจจะเผชิญหน้าโดยตรงแต่เมื่อได้เห็นกับตาว่าตองโพใช้เพียง3กระบวนท่าฟาดจนเสาคอนกรีตแตกละเอียดราฮาก็ถึงกับชะงักและถอยหลังกลับทันทีแม้ว่าความสามารถในการรับมือกับการจู่โจมของเขาจะสูงมากแต่ขนาดเสาคอนกรีตยังรับพลังของจอมทำลายล้างไม่ไหวถึง3ท่ายิ่งไปกว่านั้นเขาก็เป็นเพียงมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อธรรมดาคนหนึ่งเพื่อที่จะแก้แค้นให้เอริกพี่ชายของเขาราฮาจึงดั้นด้นไปหาปรมาจารย์มวยไทยนามว่าดูรันชายคนนี้มีบุคลิกที่แปลกประหลาดเขาเป็นคนพูดน้อยและสวมแว่นกันแดดตลอดทั้งวันดูจากภายนอกแล้วดูรันดูไม่เหมือนคนที่มีวิชาการต่อสู้เลยแม้แต่น้อยเพื่อเป็นการทดสอบฝีมือราฮาจึงถอดเสื้อและตัดสินใจบุกเข้าโจมตีก่อนผลปรากฏว่าเขาถูกซัดกลับมาในหมัดเดียวราฮาไม่สามารถเข้าใกล้ตัวของอาจารย์ดูรันได้เลยในทุกๆการโจมตีของเขาเขาสามารถคาดเดาได้อย่างง่ายดายราฮาล้มลงกลางสายฝนครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่ล้มลงราฮาจะลุกขึ้นมาใหม่เสมอ ดูรันเองก็สัมผัสได้ถึงความอึดและการทนทานต่อแรงปะทะของราฮา เพราะถ้าเป็นคนธรรมดาป่านนี้คงถูกเขาซัดจนต้องเข้าโรงพยาบาลไปนานแล้ว เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มคนนี้มีโครงสร้างร่างกายที่พิเศษ อาจารย์ดูรันจึงตัดสินใจรับเขาเป็นศิษย์คนสุดท้าย แต่ทว่าวิธีการฝึกของเขานั้นกลับค่อนข้างประหลาด ในช่วงกลางดึกขณะที่ราฮากำลังหลับอยู่จู่ๆเขาก็ถูกหญิงสาวสวยคนหนึ่งมัดมือมัดเท้าไว้แน่น เขาหลงคิดว่าการฝึกในวันรุ่งขึ้นจะน่าตื่นเต้นและรื่นรม แต่อาจารย์ดูรันกลับถือไม้พลองอันใหญ่เดินตรงเข้ามา เขาใช้ไม้พลองกระหน่ำตีลงบนร่างของราฮาอย่างบ้าคลั่ง เช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์ดูรันได้จัดโปรแกรมฝึกความทนทานระดับเข้มข้นสูงให้กับราฮา เขาใช้จักรยานที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองแล้ว บังคับให้ราฮาปั่นมันใต้น้ำอย่างบ้าคลั่ง ในบางครั้งราฮายังต้องดำดิ่งลงไปจนถึงก้นสระเพื่อฝึกความจุของปอด ตกบ่ายเขาก็ถูกอาจารย์ดูรันบังคับให้เตะต้นมะพร้าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราฮาเจ็บปวดจนต้องแผ่เสียงร้องตะโกนออกมา แต่ทันทีที่เขาเตะต้นไม้เสร็จเขาก็ต้องไปลากรถต่อ ขณะที่อาจารย์ดูรันนอนอาบแดดอยู่บนรถเข็นนั้น เขาบังคับให้ราฮาลากไปเรื่อยๆจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน และสิ่งที่เกินไปกว่านั้นก็คืออาจารย์ดูรันสั่งห้ามไม่ให้ราฮาติดต่อมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนสาวของเขาเลย เพราะผู้หญิงจะทำให้เขาเสียสมาธิได้ง่าย ซึ่งนั่นจะทำให้ความเร็วในการออกหมัดของราฮาช้าลง ข้อกำหนดนี้ในที่สุดก็ทำให้เขาไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป ราฮาคัดค้านข้อกำหนดนั้นอย่างเด็ดขาด ผลก็คืออาจารย์เดินเข้ามาซัดเขาไปหนึ่งหมัด หลังจากฝึกฝนมาได้ระยะหนึ่งราฮาก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วปานก้าวกระโดด ต้นมะพร้าวในวันวานตอนนี้ถูกเขาเตะจนหักโค่นได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ราฮาได้ลอกคราบเปลี่ยนเป็นคนใหม่โดยสิ้นเชิงแล้ว อย่างไรก็ตามอาจารย์ดูรันยังคงเตือนเขาว่าอย่ารีบร้อน เพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะตองโพได้หรือไม่ แต่ราฮาไม่สามารถรอได้อีกต่อไปในขณะที่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียพี่ชายยังไม่จางหาย หากราฮายังคงอยู่ที่นี่ต่อไปมันก็ไม่ต่างอะไรกับการมีชีวิตอยู่ไปวันๆอย่างไร้ความหมาย ดังนั้นในช่วงกลางดึก ราฮาจึงบุกเข้าไปในถิ่นของแชมป์มวยไทยเพียงลำพัง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหล่าลูกน้องที่เข้ามาขวางทาง ราฮาใช้กระบวนท่าอันดุดันและเฉียบคมซัดพวกมันจนล้มคว่ำทุกคน เขาเดินพลางตะโกนเรียกชื่อจอมทำลายล้างไปพลาง ในที่สุดเขาก็ปรากฏตัวออกมา ราฮาท้าทายแชมป์มวยไทยคนนี้อย่างไม่เกรงกลัว เมื่อต้องเจอกับชายหนุ่มที่โอหังเช่นนี้ จอมทำลายล้างจึงสั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการเขาทันที เมื่อเห็นว่าลูกน้องคนนั้นยังไม่ยอมสยบ ราฮาจึงจามศอกเข้าใส่อย่างจัง และปิดท้ายด้วยลูกเตะตีลังกากลับหลังอันทรงพลังทำให้เจ้าคนผมเปียคนนั้นหมดสภาพการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง จากนั้นชายร่างกำยำอีกคนก็พุ่งเข้าใส่ ทั้งสองปะทะกันได้ไม่นานราฮาก็ถูกเขาเตะจนล้มลงกับพื้น หลังจากถูกกระหน่ำโจมตีอย่างต่อเนื่องในที่สุดราฮาก็สามารถกระตุ้นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของตนเองออกมาได้ เพียงลูกเตะกวาดพื้นท่าเดียวของเขาก็ทำให้สถานการณ์พลิกกลับ ราฮาพุ่งตัวขึ้นมาแล้วระดมหมัดเข้าใส่ช่วงเอวของชายร่างยักษ์แย้อย่างบ้าคลั่ง จากนั้นเขาก็ปล่อยท่าไม้ตายสุดท้ายด้วยการกระโดดลอยตัวขึ้นไปในอากาศแล้วจามศอกเข้าที่ศีรษะของมันอย่างจัง ชายร่างกำยำผู้นั้นถึงกับสลบคาที่ทันที ราฮาประสบความสำเร็จในการท้าดวนกับบอดี้การ์ดที่แข็งแกร่งที่สุดของตองโพ และเขายังได้รับสิทธิ์ในการท้าดวนกับจอมทำลายล้างบนสังเวียนอย่างเป็นทางการแต่ทว่าข่าวนี้กลับล่วงรู้ไปถึงหูของแฟนสาวของราฮาเธอกลัวว่าเขาจะถูกความแค้นบดบังดวงตานั่นคือสาเหตุที่เธอติดตั้งเครื่องดักฟังไว้บนตัวของราฮาโชคดีที่ครั้งนี้เขากลับมาได้อย่างปลอดภัยแต่สภาพจิตใจของแฟนสาวราฮาได้พังทลายลงแล้วเพื่อขัดขวางไม่ให้คนรักไปเข้าร่วมการต่อสู้หญิงสาวจึงตัดสินใจแจ้งความจับราฮาในข้อหาข่มขืนเธอและเรียกตำรวจมาควบคุมตัวเขาไปแม้แต่อาจารย์ดูรันก็ถูกจับในข้อหาให้ที่พักพิงและสมรู้ร่วมคิดในที่สุดทั้งสองคนก็ถูกขังอยู่ในสถานกักขังแต่เพื่อแก้แค้นให้พี่ชายราฮาไม่สามารถปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้ทั้งสองคนจึงปรึกษากันและตัดสินใจแหกคุกเพื่อไปเข้าร่วมการต่อสู้โดยอาศัยจังหวะที่ผู้คุมเข้ามาสอบถามราฮากระโดดเตะลงมาจากเพดานทำให้เขาหมดสติไปทันทีเมื่อทั้งสองคนมาถึงประตูเหล่าผู้คุมก็พุ่งกรรโชกเข้ามาราฮากระโจนเข้าใส่พร้อมแทงเข่าหนึ่งครั้งจากนั้นเขาก็จบการต่อสู้ด้วยลูกเตะหลังอันทรงพลังทั้งสองคนกระโดดลงมาจากชั้นสองของคุกผู้คุมที่อยู่ด้านล่างเห็นดังนั้นก็รีบกรูเข้ามาล้อมจับแต่ด้วยลูกเตะตีลังกากลับหลังของราฮาเหล่าผู้คุมทั้งหมดต่างล้มลงกองกับพื้นหลังจากนั้นเขาและอาจารย์ดูรันก็มุ่งหน้าไปยังสังเวียนมวยไทยใต้ดินด้วยการแนะนำตัวอย่างฮึกเหิมของกรรมการทั้งสองฝ่ายก้าวเข้าสู่กรงแปดเหลี่ยมพร้อมที่จะสู้กันจนตัวตายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ฆ่าพี่ชายของตนไฟแค้นในตัวราฮาก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งเขาต้องการเพียงแค่จะฆ่ามันให้ตายในทันทีเมื่อกรรมการสะบัดมือให้สัญญาณยกที่หนึ่งก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการราฮาไม่มีความเกรงกลัวแม้แต่น้อยเขาใช้พละกำลังทั้งหมดบุกโจมตีตองโพอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าหมัดและลูกเตะเหินหาวของราฮาจะทรงพลังอย่างมากแต่ตองโพยังไม่โต้ตอบกลับเลยเขายังคงจดจ้องและสำรวจชั้นเชิงการต่อสู้ของราฮาต่อไปจนกระทั่งเมื่อโอกาสมาถึงตองโพก็ปล่อยหมัดซัดราฮาจนล้มลงกับพื้นทันทีโชคดีที่ความสามารถในการรับแรงปะทะของเขานั้นดีมากราฮารีบลุกขึ้นยืนและบุกโจมตีเขาต่อถึงแม้ว่าราฮาจะผ่านการฝึกฝนเป็นพิเศษจากอาจารย์ดูรันมาแล้วแต่เมื่อเทียบกับแชมป์มวยไทยอย่างตองโพเขายังคงขาดประสบการณ์ในการต่อสู้จริงอยู่มากเขาใช้ออกด้วยท่วงท่าที่เล็กน้อยที่สุดแต่กลับสร้างความเสียหายให้กับราฮาได้อย่างรุนแรงที่สุดเมื่อเสียงกลองรัวดังขึ้นยกที่หนึ่งก็สิ้นสุดลงในตอนนี้ราฮาถูกจอมทำลายล้างซัดจนใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดแต่เขายังคงยืนหยัดและกระโดดไปมาได้ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพราะความสามารถในการรับแรงปะทะอันเหนือชั้นของราฮานั่นเองหลังจากพักเพียงไม่กี่นาทียกที่สองก็เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อให้การต่อสู้ทวีความตื่นเต้นยิ่งขึ้นกรรมการได้เพิ่มเงินเดิมพันและสั่งให้ทั้งคู่พันมือด้วยแถบผ้าที่โรยเศษกระจกจนเต็มในตอนนี้นักมวยแชมป์มวยไทยเริ่มเดือดดาลขึ้นมาจริงๆแล้วเพราะไม่เคยมีใครยืนหยัดอยู่ได้จนถึงยกที่สองมาก่อนแต่ราฮากลับหนังเหนียวและอึดถึงเพียงนี้เขาจุ่มมือที่พันผ้าลงในเศษกระจกอย่างบ้าคลั่งตองโพสาบานในใจว่าจะใช้หมัดนี้ชกราฮาให้ตายคาสังเวียนเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นราฮายกขาขึ้นเตะแต่เขากลับถูกจอมทำลายล้างหนีบขาไว้ใต้รักแร้ได้อย่างแน่นหนาหมัดที่เต็มไปด้วยเศษกระจกแหลมคมพุ่งลงมาทันทีหมัดของตองโพกระหน่ำชกเข้าที่ร่างกายของราฮาครั้งแล้วครั้งเล่าพละกำลังของทั้งคู่ต่างกันมากเกินไป เห็นได้ชัดว่าราฮาถูกกดดันอย่างสมบูรณ์เขาถูกตองโพต้อนจนมุมติดลูกกรงเหล็กและต้องรับศึกหนักจากหมัดกระจกที่ซัดเข้ามาไม่ยั้งราฮาไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบกลับได้เลยหากเป็นคนอื่นป่านนี้คงกระดูกหักทั่วร่างและยอมแพ้ไปนานแล้วแต่ราฮาไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่ความอดทนของเขาเท่านั้นเขายืนหยัดลุกขึ้นสู้ต่อในทันใดนั้นราฮาก็ปล่อยหมัดสวนเข้าที่ช่วงเอวของตองโพอย่างจังสิ่งนี้ทำให้จอมทำลายล้างโกรธแค้นจนแทบบ้ามันพุ่งเข้ายกตัวราฮาขึ้นแล้วกระหน่ำโจมตีอย่างบ้าคลั่งเขาถูกซัดจนเลือดทะลักออกจากปากแต่การโจมตีของตองโพก็ยังไม่หยุดลงมันขึ้นคร่อมร่างของราฮาแล้วใช้หมัดที่เต็มไปด้วยเศษกระจกเล็งเป้าไปที่ศีรษะเพื่อปลิดชีพท่ามกลางการระดมหมัดอันป่าเถื่อนของตองโพราฮาทำได้เพียงใช้สองแขนป้องปัดป้องกันเอาไว้ในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายนั่นเองเสียงระฆังจบยกที่สองก็ดังขึ้นพอดีราฮายังคงยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งเพราะทั้งสองฝ่ายยังไม่อาจตัดสินผลแพ้ชนะได้ผู้จัดงานจึงตัดสินใจว่าในยกที่3จะเปลี่ยนมาใช้มีดเพื่อตัดสินตายสู้กันมีดสองเล่มปะทะกันอย่างต่อเนื่องบนสังเวียนเพลงมีดของจอมทำลายล้างนั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเพียงชั่วครู่เดียวราฮาก็ถูกฟันเข้าให้แล้วเมื่อเห็นว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาอาจจะต้องสังเวยชีวิตราฮาจึงรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีจนในที่สุดเขาก็สามารถทำให้จอมทำลายล้างทำอาวุธหลุดมือไปได้แต่ราฮาเองก็ถูกฝ่ายตรงข้ามซัดด้วยลูกเตะเข้าอย่างจังตอนนี้ทั้งคู่ต่างไม่มีอาวุธในมือพวกเขาจึงกลับมาเปิดศึกด้วยหมัดลุ้นกันอีกครั้งในที่สุดตองโพก็หมดความอดทนมันใช้สองมือรัดคอของราฮาไว้แน่นหมายจะหักคอเขาให้ตายเหมือนที่เคยทำกับพี่ชายของราฮามาก่อนหน้านี้ตองโพเย้ยว่าพี่ชายของเขานั้นช่างกล้าหาญเสียเหลือเกินทั้งที่รู้ดีว่าเป็นทางตันแต่ก็ยังดันทุรังจะสู้กับมันมันถากถางว่าพี่ชายของราฮานั้นช่างโง่เขลาเหลือเกินคำพูดนั้นทำให้ความโกรธของราฮาพุ่งขึ้นถึงขีดสุดในทันทีเมื่อต้องเผชิญกับการดูหมิ่นเช่นนั้นเขาก็สติขาดผึงด้วยความแค้นราฮาพยายามดิ้นรนจนหลุดพ้นจากการพันธนาการแล้วเขาก็เริ่มเปิดฉากโต้กลับอย่างรุนแรงลูกแทงเข่าหนึ่งครั้งส่งผลให้ดั้งจมูกของตองโพหักสะบั้นทันทีหลังจากนั้นราฮาก็หมุนตัวเตะเข้าอย่างจังจนมันต้องกระอักเลือดออกมาและฟันหลุดกระเด็นจอมทำลายล้างโดนเข้าไปสองท่าซ้อนดูเหมือนว่าเขาเองก็ไม่ได้เป็นอมตะหรือไร้เทียมทานอย่างที่ใครคิดในตอนนี้ราฮายิ่งทวีความแข็งแกร่งมากขึ้นเขาเริ่มระดมหมัดสวนกลับอย่างต่อเนื่องราฮาใช้กำปั้นรัวชกเข้าที่กล้ามเนื้อตามข้อต่อต่างๆของตองโพและปิดท้ายด้วยการทุ่มจากด้านหลังจนมันล้มคว่ำลงกับพื้นราฮาเริ่มเปิดฉากแสดงฝีมือที่แท้จริงของเขาออกมาเขาเชี่ยวชาญกระบวนท่าของอาจารย์ดูรันอย่างถ่องแท้แล้วราฮาใช้ส่วนของร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดเข้าปะทะเขาระดมโจมตีไปยังจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของจอมทำลายล้างอย่างบ้าคลั่งภายใต้การจู่โจมที่ดุดันเช่นนั้นแม้แต่สัตว์ร้ายที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามอย่างตองโพก็เริ่มโซเซสติของมันเริ่มเลือนลางลงทุกทีในที่สุดจอมทำลายล้างก็ล้มลงกลางสังเวียนหลังจากเอาชนะแชมป์มวยไทยได้แล้วราฮาไม่ได้ฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้พี่ชายแต่เขาตั้งใจจะไว้ชีวิตและเปิดทางรอดให้มันทว่าในขณะที่ราฮากำลังจะก้าวเดินลงจากสังเวียนนั้นเองตองโพกลับไม่รักษาศักดิ์ศรีของนักสู้เขาผลักราฮาเข้ากับลูกกรงเหล็กอย่างไม่ทันตั้งตัวจอมทำลายล้างหมายจะใช้มีดที่ติดคาอยู่ในตะข่ายเหล็กสังหารเขาเสียแต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าราฮาจะสวนกลับด้วยลูกเตะอันรวดเร็วราฮาอาศัยจังหวะนั้นรัดคอจอมทำลายล้างไว้แน่นจากนั้นเขาใช้มีดเพียงฉับเดียวปาดคอของมันจนสิ้นใจ ในที่สุดราฮาก็แก้แค้นให้พี่ชายได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นราชาคนใหม่แห่งวงการนักสู้ และสร้างตำนานของตนเองขึ้นมา แต่เพราะความเบื่อหน่ายในชีวิตการต่อสู้บนสังเวียนใต้ดิน ราฮาจึงเลือกที่จะเร้นกายหายไปในขณะที่อยู่บนจุดสูงสุดของอาชีพ ทว่าการหายตัวไปโดยไม่บอกลาของเขา กลับทำให้เจ้าพ่อวงการมวยใต้ดินต้องสูญเสียรายได้อย่างมหาศาล สิ่งนี้ทำให้มันโกรธแค้นจนถึงขีดสุด เพื่อบีบบังคับให้ราฮายอมกลับคืนสู่สังเวียนอีกครั้ง เจ้าพ่อส่งยอดฝีมือออกไปเพื่อจัดการกับเขา ในขณะนั้นราฮากำลังเต้นรำกับภรรยาอยู่บนเรือสปีดโบ๊ท โดยไม่คาดคิดนักฆ่าคนหนึ่งชักปืนขึ้นมาจ่อที่ท้ายทอยของเขา สิ่งนี้ทำให้ราฮาเดือดดาลอย่างมาก เขาข่มอารมณ์และส่งภรรยาออกไปก่อน จากนั้นจึงหมุนตัวปัดปืนออกอย่างรวดเร็ว แล้วราฮาก็ปล่อยหมัดสวนกลับไปทันที แต่ทว่าภรรยาของเขาที่เพิ่งเดินไปถึงประตูกลับถูกลักพาตัวไป ทันใดนั้นภายในเรือ นักฆ่าอีกคนก็เงื้อขวานจามเข้าใส่ ราฮาใช้การกระโดดเพียงครั้งเดียวเพื่อหลบการโจมตี เขาซัดลูกเตะเข้าที่หน้าอกของฝ่ายตรงข้ามอย่างจัง ราฮาเผชิญหน้ากับพวกมันด้วยความใจเย็น เขาคอยหลบหลีกคมขวานที่ฟาดฟันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ราฮาหาจังหวะที่เหมาะสมซัดจนอาวุธของคนหนึ่งหลุดมือ แล้วเขาก็หมุนตัวเตะเข้าใส่ยอดนักฆ่าคนนั้นอย่างสุดแรง ทันใดนั้นราฮาก็จัดการสังหารนักฆ่าคนสุดท้ายจนสิ้นชีพ เขาไม่รอช้าและรีบหมุนตัวกลับเพื่อไปช่วยภรรยา แต่ราฮาคาดไม่ถึงว่าตนเองจะถูกนักฆ่าสาวชาวญี่ปุ่นเข้ามาขวางทางไว้ ทั้งสองฝ่ายพุ่งเข้าปะทะกันในทันที เมื่อต้องเผชิญหน้ากับนักฆ่าสาวที่ดุดันเช่นนี้ราฮาจึงไม่ยอมออมมือให้แม้แต่น้อย เขาเปิดฉากจู่โจมโดยตรง ในจังหวะที่นักฆ่าสาวชาวญี่ปุ่นกำลังระดมเตะอย่างบ้าคลั่งจนเผยให้เห็นช่องโหว่ ราฮารีบคว้าหมับเข้าที่ต้นขาของเธอแล้วผลักกระแทกเข้ากับผนังอย่างแรง เขาพุ่งออกไปที่ประตูและเห็นภรรยาถูกควบคุมตัวอยู่บนหลังคารถ แต่ในขณะที่ราฮากำลังปีนขึ้นไปบนหลังคาเรือสปีดโบ๊ทนั้นเอง เขาถูกนักฆ่าสองคนประกบทั้งจากด้านหน้าและด้านหลัง ในขณะที่เรือสปีดโบ๊ทกำลังพุ่งไปด้วยความเร็วสูงมาก แต่ทั้งสามคนกลับกำลังตัดสินเป็นตายกันอยู่บนหลังคารถ ราฮาใช้การตีลังกาเตะจนนักฆ่าสาวชาวญี่ปุ่นล้มคว่ำ จากนั้นเขากระโดดถีบส่งร่างของเธอร่วงตกจากเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิต นักฆ่าอีกคนหมายจะฉวยโอกาสลอบโจมตี แต่กลับถูกราฮาจับหักแขน ก่อนจะปิดท้ายด้วยลูกเตะหมุนตัวซัดจนเขาร่วงตกหน้าผาไป นักฆ่าส่วนใหญ่ที่เจ้าพ่อส่งมาต่างถูกกำจัดจนสิ้นซาก สิ่งนี้ทำให้มันโกรธแค้นจนถึงขีดสุด หลังจากรู้ว่าราฮาอยู่ในประเทศไทย เจ้าพ่อจึงยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อติดสินบนตำรวจไทย เมื่อฝ่ายตรงข้ามชูบัตรตำรวจขึ้นมา ราฮาก็ลดการป้องกันตัวลงอย่างไม่ทันระวัง โดยไม่คาดคิดหลังจากนั้นเขาก็ถูกไฟฟ้าช็อตจนสลบไป ตำรวจได้คุมตัวราฮาเข้าคุกด้วยข้อหาที่ไม่มีมูลความจริง อาศัยจังหวะนี้เจ้าพ่อจึงมาเจรจาด้วยตัวเองเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ราฮากลับเข้าสู่สังเวียนมวยใต้ดินอีกครั้ง ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะขอเพียงแค่เขายอมชกหนึ่งแมตช์ก็จะได้รับอิสรภาพ มิฉะนั้นจะต้องติดอยู่ในคุกนี้ไปตลอดกาล แต่ท่าทีของราฮานั้นแข็งกร้าวอย่างยิ่ง ต่อให้ต้องติดคุกเขาก็จะไม่มีวันกลับไปบนสังเวียนนั้นเด็ดขาด เพราะราฮารู้ดีว่าในวงการต่อสู้เขาคือตำนาน เห็นได้ชัดว่าเจ้าพ่อตั้งใจจะใช้การล้มตำนานเพื่อสร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมาบนสังเวียน จากนั้นจะมอบฉายาจอมทำลายล้างให้แก่นักสู้ที่ชนะ เพื่อที่มันจะสามารถกอบโกยกำไรมหาศาลจากตลาดมวยใต้ดินได้ต่อไป แน่นอนว่าราฮาไม่ยอมให้เจ้าพ่อบรรลุจุดประสงค์ สิ่งนี้ทำให้มันโกรธแค้นจนแทบบ้า เจ้าพ่อสั่งให้ลูกน้องใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทรมานเขาในทันที จากนั้นมันก็ทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อซื้อตัวนักโทษในเรือนจำ เมื่อราฮาเดินเข้าไปในห้อง บรรดานักโทษก็รีบปิดประตูเหล็กเสียงดังสนั่น พวกมันตั้งใจจะปิดประตูตีราฮา แต่พวกมันคาดไม่ถึงว่าเขาจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ ราฮาบุกตะลุยชกตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นไปจนถึงดาดฟ้า แล้วยังชกจากดาดฟ้ากลับลงมาที่ชั้นหนึ่งอีกรอบ เหล่านักโทษถูกอัดจนน่วมไปตามๆกัน นักโทษที่เหลือทำได้เพียงยืนมองราฮาเดินออกมา พวกมันไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้องเส้นผมของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ภาพเหตุการณ์นี้ถูกผู้คุมจ้องมองอยู่เช่นกัน มันใช้ข้ออ้างที่ราฮาทะเลาะวิวาทในคุกเพื่อลงโทษเขา มันใช้แส้หนังฟาดราฮาอย่างโหดเหี้ยมทารุณยิ่งนัก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นฝีมือการบงการของเจ้าพ่อที่อยู่เบื้องหลัง หลังจากอดทนต่อการถูกเฆี่ยนตีจนจบ ราฮาเตรียมตัวจะกลับไปยังห้องขังเพื่อพักผ่อน แต่ทว่าเขากลับต้องเผชิญกับการยั่วยุของนักโทษคนอื่นๆอีกครั้ง ราฮาก้าวไปข้างหน้าแล้วปล่อยลูกเตะปิดเกมทันที ทว่าสิ่งนี้กลับทำให้ชายอีกคนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญกับการรุกคืบเข้ามาของไมราฮาจึงถอยร่นอย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้นเขาได้เหวี่ยงลูกเตะเข้าที่ใบหน้าของฝ่ายตรงข้าม แต่ไม่กลับหลบมันได้ ราฮาจงใจประชิดตัวมันเพื่อสู้ในระยะประชิด แต่สิ่งนี้ก็ยังไม่ได้ผล ถึงแม้ว่าไม่จะโดนลูกเตะของราฮาเข้าไปหนึ่งครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพลังการต่อสู้ของมันเลยแม้แต่น้อย หลังจากเผชิญหน้ากันในช่วงเวลาสั้นๆ ราฮาเป็นฝ่ายรุกเข้าโจมตีก่อน ทว่าไม่กลับเปลี่ยนจากหมัดมาเป็นการตบแทน วิชาการต่อสู้ของไม่นั้นร้ายกาจอย่างยิ่ง ราฮาหาจังหวะที่เหมาะสมเพื่อจะใช้ลูกเตะบินกระโดดถีบ ใครจะไปรู้ว่ากลับถูกหมัดของไม่สลายการโจมตีได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นหมัดตรงเพียงครั้งเดียวก็ต่อยจนเสาของเรือนจำหักสะบั้น สิ่งนี้ทำให้ราฮาตกตะลึงอย่างถึงที่สุด หลังจากระดมหมัดเข้าที่หน้าท้องของไม่อย่างต่อเนื่อง ราฮาก็สูญเสียการควบคุมไปโดยสมบูรณ์ ในระหว่างวิกฤตเขาพุ่งเข้าใส่ไม่โดยตรง แต่กลับถูกมันทุ่มลงบนโต๊ะอย่างแรง ราฮาในวันวานบนสังเวียนเป็นตำนานที่ไม่เคยพ่ายแพ้เสมอมา จนถึงตอนนี้เขาถึงได้รู้ว่ามีคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่ด้วย แต่ราฮาก็ยังไม่ยอมสยบ หลังจากลุกขึ้นยืน เขาก็พุ่งเข้าหาไม่อีกครั้ง คราวนี้มันไม่ยอมออมมือให้อีกต่อไป หมัดหนึ่งหมัดซัดเข้าที่คางของราฮา เขาหมุนตัวกลางอากาศแล้วล้มลงกับพื้นจนสลบไป โชคดีที่ในตอนนั้นผู้คุมได้เข้ามาช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทันเวลา ทั้งสองคนถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนด้วยแส้หนัง เพราะพวกเขาละเมิดกฎระเบียบของเรือนจำ ความเจ็บปวดอันแสนสาหัสทำให้ราฮาแผดร้องออกมาเสียงดัง ส่วนไม้ที่อยู่ข้างๆกลับเป็นมนุษย์เหล็กตัวจริง เขาเฉยเมยและไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลยแม้แต่น้อย ไม่ยังแสดงท่าทางดูแคลนเสียงร้องของราฮาอีกด้วย หลังจากผ่านศึกใหญ่มาได้ไม่นาน ทั้งสองคนกลับกลายเป็นเพื่อนกัน ไม่เป็นฝ่ายเดินไปที่ห้องของราฮาด้วยตัวเอง เขาคิดว่าคืนนี้ตนเองจะต้องต่อสู้อีกนะเสียแล้ว ผลปรากฏว่าไม่ได้ลงมือ แต่ยังหยิบยื่นยาสมานแผลให้ราฮาอย่างใส่ใจ หลังจากนั้นเขายังพาราฮาไปพบกับบุคคลลึกลับคนหนึ่งเขาตื่นเต้นอย่างยิ่งเมื่อได้พบกับบุคคลลึกลับคนนี้เพราะคนผู้นี้ก็คืออาจารย์ของเขาที่ชื่อดูรันอย่างไรก็ตามในขณะนี้ดวงตาทั้งสองข้างของเขาถูกทำให้บอดสนิทสิ่งนี้ทำให้ราฮาเจ็บปวดใจเป็นอย่างยิ่งแต่อาจารย์ดูรันบอกกับเขาว่าในตอนนี้ร่างกายของเขาได้กลายเป็นอิสระและคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นดูรันสามารถคาดคะเนการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างแม่นยำทั้งสองคนคุยกันได้ไม่นานข่าวร้ายครั้งใหม่ก็มาถึงหลังจากภรรยาพบว่าราฮาหายตัวไปในประเทศไทยเธอจึงรีบขอความช่วยเหลือจากตำรวจทันทีใครจะไปรู้ว่าตำรวจกลับแจ้งข่าวนี้ให้เจ้าพ่อทราบเมื่อรู้ข่าวมันจึงสั่งให้ลูกน้องลักพาตัวภรรยาของราฮาในทันทีและใช้ชีวิตของภรรยามาข่มขู่ให้ราฮายอมกลับขึ้นสังเวียนราฮาทำได้เพียงจำใจตอบตกลงตามคำขอของมันแต่เขารู้ดีว่าเจ้าพ่อต้องวางแผนให้เขาไปตายบนสังเวียนอย่างแน่นอนเพื่อช่วยให้ราฮาผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ดูรันจึงตัดสินใจถ่ายทอดวิชาทั้งหมดที่ตนเองมีให้แก่ราฮาในวันต่อมาเขาต้องการยกระดับประสาทสัมผัสของเขาให้สูงขึ้นดูรันได้ปิดตาของราฮาเอาไว้และให้เขาเผชิญหน้ากับเหล่าชายร่างยักษ์ย้ายคนอื่นๆราฮาถูกซ้อมอย่างรวดเร็วจนแทบจะลุกไม่ขึ้นแต่ด้วยประสาทสัมผัสที่พัฒนาขึ้นเขาจึงค่อยๆเรียนรู้วิธีหลบหลีกการโจมตีผ่านการสัมผัสความรู้สึกแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอราฮาเริ่มกลับไปเผชิญหน้ากับมันอีกครั้งทุกๆวันเขาจะถูกซ้อมจนสะบักสะบอมราฮายังไปตามหาเหล่านักฟุตบอลแชมเปี้ยนมาเขาขอให้พวกเขารุมเตะบอลอัดใส่ตัวเขาเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและการตอบสนองเพื่อให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดไม่ได้ตามหาชายร่างยักษ์ย้ายคนหนึ่งมาเพื่อช่วยให้ราฮาทำความคุ้นเคยกับคู่ต่อสู้ที่มีขนาดตัวใหญ่โตได้เร็วขึ้นวันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าราฮาค่อยๆก้าวหน้าขึ้นท่ามกลางการถูกรุมวงสวิงกินเหล่านั้นเขาค่อยๆเข้าใจเกี่ยวกับการต่อสู้จริงมากขึ้นหลังจากฝึกฝนมานานครึ่งปีในตอนนี้หมัดของราฮาแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าหมัดเดียวของเขาสามารถทุบก้อนหินใหญ่ให้แตกละเอียดได้ราฮาปิดตาและต่อสู้กับไมในที่สุดเขาก็สามารถยืนหยัดต้านทานได้เป็นเวลานานราฮาประสบความสำเร็จในที่สุดในเวลานี้หมัดของเขาทั้งทรงพลังและอันตรายยิ่งนักราฮาหลบหลีกได้ทั้งรวดเร็วและแม่นยำเขาเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่สำหรับการต่อสู้แต่สิ่งที่ราฮาไม่รู้ก็คือคู่ต่อสู้ของเขากลับกลายเป็นจอมทำลายล้างในช่วงเวลาที่เตรียมการนี้มันได้ฉีดยากระตุ้นไปหลายสิบเข็มและทุกครั้งที่ฉีดเสร็จมันจะฝึกยกน้ำหนัก800กิโลกรัมเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อจากนั้นก็หาคนอีกหลายคนมาเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมชายร่างยักษ์ย้ายที่มีน้ำหนักนับร้อยกิโลกรัมถูกมันยกขึ้นได้อย่างง่ายดายภาพเหตุการณ์นี้อาจารย์ดูรันได้เห็นมากับตาเขาสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลของคู่ต่อสู้ราฮาจะไปสู้กับมันได้อย่างไรในขณะที่พวกเขากำลังตกอยู่ในสภาวะทางตันราฮาก็เหลือบไปเห็นเบาะแสที่สำคัญยิ่งนั่นคือรอยสักบนท่อนแขนของลูกน้องที่เฝ้ากุมตัวเขาอยู่มันเหมือนกับรอยสักของคนที่ลักพาตัวภรรยาของเขาไปไม่มีผิดเพี้ยนนั่นหมายความว่าพวกมันคือคนคนเดียวกันจากนั้นราฮาก็คิดแผนการดีๆออกมาได้เขาจับลูกน้องคนนั้นมัดไว้แล้วบังคับให้มันพาไปช่วยภรรยาแต่มันไม่คาดคิดว่าตนเองจะตกหลุมพรางของราฮาเมื่อลูกน้องคนนั้นเห็นท่าไม่ดีจึงเป็นฝ่ายชิงลงมือโจมตีก่อนมันถือมีดดาบยาวฉวยโอกาสฟันเข้ามา ราฮาเอียงตัวหลบแล้วสวนกลับด้วยลูกเตะลูกน้องอีกคนเห็นดังนั้นก็รีบลงมือทันทีราฮาพุ่งตัวเข้าไปซัดหมัดใส่ลูกน้องคนต่อมาถืออาวุธร้ายแรงพุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งเมื่อราฮาเหลือบไปเห็นกระทะน้ำมันเดือดทางซ้ายและขวดเหล้าทางขวาเขาก็เกิดไอเดียที่บ้าบิ่นขึ้นมาเมื่อลูกน้องพุ่งเข้ามาราฮาเอียงตัวหลบพร้อมกับคว้าขวดเหล้าฟาดเข้าอย่างจังเขาใช้เพียงไม่กี่หมัดก็ล้มลูกน้องทั้งหมดลงได้จากนั้นราฮาก็ไล่ตามลูกน้องคนเดิมไปพร้อมกับระดมโจมตีอย่างบ้าคลั่งอีกระลอกคราวนี้ลูกน้องคนนั้นยอมแพ้อย่างราบคาบมันยอมนำทางราฮาไปยังห้องที่คุมขังภรรยาของเขาอย่างว่าง่ายราฮาเห็นภรรยาถูกปืนจ่อที่ศีรษะเขาและพรรคพวกจึงต้องยอมวางอาวุธหลังจากทั้งสามคนสบตาให้สัญญาณกันชายคนนั้นแสร้งทำเป็นโยนมีดสั้นลงพื้นราฮารีบเตะสวนในทันทีส่งผลให้มีดสั้นนั้นพุ่งไปปักเข้าที่หน้าอกของลูกน้องคนนั้นเขาพุ่งตัวเข้าไปแย่งปืนด้วยมือเปล่าจากนั้นราฮาก็จัดการล้มยามเฝ้าประตูลงในจังหวะที่เขากำลังจะพาภรรยาหนีออกไปเจ้าพ่อกลับนำฝูงลูกน้องเข้ามาล้อมพวกเขาไว้คนของราฮาบางส่วนจึงต้องยอมจำนนนักสู้ของเจ้าพ่อเห็นดังนั้นจึงพุ่งเข้ามาเยาะเย้ยถากถางเขาราฮาโกรธแค้นมากจนซัดลูกเตะเข้าใส่ทั้งสองคนพุ่งเข้าปะทะกำลังกันในทันทีจอมทำลายล้างกดร่างของราฮาลงได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็ตามด้วยลูกเตะที่ซัดจนเขากระเด็นออกไปไกลจอมทำลายล้างไม่หยุดเพียงเท่านี้มันยังระดมหมัดเข้าใส่อีกครั้งภรรยาของราฮาเห็นดังนั้นจึงรีบพุ่งเข้าไปรับหมัดนั้นแทนเขาเจ็บปวดใจอย่างที่สุดเมื่อต้องเห็นภรรยาถูกทำร้ายจนสลบไปต่อหน้าต่อตาสิ่งนี้ทำให้ราฮาระเบิดความโกรธแค้นออกมาอย่างบ้าคลั่งเขาสาบานว่าจะใช้กำปั้นนี้ฆ่าจอมทำลายล้างให้ตายคาเวทีเพื่อล้างแค้นให้ภรรยาการดวลกันระหว่างเขาและมันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อก้าวขึ้นสู่สังเวียนตองโพบอกว่าเขาจะทำให้ราฮาและภรรยาได้ไปอยู่ด้วยกันในปอโลกการต่อสู้เริ่มขึ้นทันใดนั้นมันก็จุดชนวนความตื่นเต้นให้แก่ผู้ชมจนถึงขีดสุดจากนั้นจอมทำลายล้างก็ปลดปล่อยการโจมตีอันทรงพลังยิ่งนักโชคดีที่ราฮาหลบได้ทันเวลาแล้วเขาก็สวนกลับด้วยลูกเตะหมุนตัวจอมทำลายล้างจู่โจมเข้ามาอีกครั้งราฮาอาศัยความคล่องแคล่วของเขาหลบหลีกการโจมตีพร้อมกับระดมตีเข้าที่จุดอ่อนของตองโพอย่างบ้าคลั่งราฮากระโดดขึ้นไปในอากาศแล้วซัดหมัดเข้าใส่ทว่าจอมทำลายล้างกลับไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยสิ่งนี้ทำให้ราฮาตกตะลึงเขาไม่ยอมแพ้และเดินหน้าบุกโจมตีอย่างบ้าคลั่งอีกรอบหลังจากโจมตีต่อเนื่องนับครั้งไม่ถ้วนราฮาหาจังหวะที่เหมาะสมแล้วสปริงตัวขึ้นเขาตั้งใจจะชกเข้าที่ใบหน้าของตองโพตรงๆผลปรากฏว่าราฮากลับถูกมันบีบคอไว้แน่นจอมทำลายล้างซัดหมัดใส่หนึ่งครั้งจากนั้นก็เหวี่ยงเขากระเด็นออกไปไกลราฮารีบลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วแล้วสวนกลับด้วยลูกเตะบินสองครั้งซ้อนทว่ามันกลับไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อยตองโพบีบแขนของราฮาไว้แน่นจากนั้นมันก็ระดมหมัดเข้าใส่ภรรยาของเขาเห็นเหตุการณ์นี้ก็ตกอยู่ในความวิตกกังวลอย่างยิ่งที่แท้หลังจากที่ราฮาขึ้นสังเวียนไปได้ไม่นานภรรยาของเขาก็ฟื้นได้สติขึ้นมา ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องของผู้ชม จอมทำลายล้างพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง ความตื่นเต้นของผู้ชมพุ่งทะลุถึงขีดสุด ตองโพอยู่ในท่วงท่าของผู้ชนะ มันน้อมรับเสียงโห่ร้องยินดีจากฝูงชน ส่วนอาจารย์ดูรันที่อยู่ด้านข้างก็วิตกกังวลอย่างมาก เขาตะโกนบอกกลยุทธ์ในการแก้ทางคู่ต่อสู้ให้ราฮาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดราฮาก็เกิดความกระจ่าง หลังจากที่เขาคอยหลบหลีกการโจมตีของตองโพอย่างต่อเนื่อง เขารีบกระโดดขึ้นไปบนบ่าของมันอย่างรวดเร็ว และราฮาก็ระดมใช้ศอกจามเข้าที่ศีรษะของคู่ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง สิ่งนี้ทำให้จอมทำลายล้างโกรธแค้นจนแทบบ้า มันใช้มือข้างหนึ่งเหวี่ยงราฮากระแทกเข้ากับเสาหินอย่างแรง ใช้มืออีกข้างบีบคอเขาชูขึ้นแล้วสวนด้วยลูกเตะ ตองโพเดินเข้ามาตรงหน้าราฮา ใช้มือหนึ่งกระชากหัวเขาขึ้นมาเพื่อโอ้อวดต่อหน้าผู้ชม จากนั้นก็กดเขากระแทกกับเสาหิน มันเตรียมจะปล่อยหมัดปลิดชีพราฮาให้ตายคาที่ โชคดีที่กรรมการสั่นระฆังจบยกที่หนึ่งเสียก่อน ตองโพโกรธจัดจนปล่อยหมัดเดียวซัดเสาหินจนระเบิดแตกกระจาย ภายใต้เสียงตะโกนเรียกสติอย่างไม่ลดละของอาจารย์ดูรัน ราฮาค่อยๆ กลับมามีสติอีกครั้ง อย่างไรก็ตามก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ในยกถัดไป จอมทำลายล้างกลับฉีดยากระตุ้นเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเข็ม ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ถูกภรรยาของราฮาเห็นเข้าพอดี เมื่อเสียงระฆังดังขึ้น ยกที่สองก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ นี่คือการต่อสู้ด้วยอาวุธ ตองโพใช้พละกำลังอันบ้าคลั่งระดมฟันเข้ามาทำให้ราฮาแทบไม่มีกำลังจะต้านทานได้เลย เพียงไม่นานเขาก็ถูกตองโพซัดด้วยลูกเตะจนล้มลง มันยังคงใช้พลังมหาศาลฟันอย่างบ้าคลั่งจนอาวุธของราฮาหลุดมือ ตามด้วยลูกเตะที่ซัดจนเขากระเด็นออกไปไกล จากนั้นมันก็ขว้างดาบเล่มใหญ่เข้าใส่ราฮา เขาหลบหลีกอาวุธพร้อมกับสปริงตัวขึ้นมา แล้วราฮาก็ปล่อยหมัดหนักเข้าใส่หนึ่งครั้ง ซึ่งสิ่งนี้ยิ่งทำให้ตองโพโกรธแค้นจนถึงขีดสุด มันใช้หมัดเดียวบล็อกลูกศอกของราฮาเอาไว้ จากนั้นก็กระชากหัวของเขาแล้วระดมโจมตีอย่างบ้าคลั่ง เพียงแค่กระบวนท่าเดียว ราฮาก็สูญเสียความสามารถในการต่อต้านไปโดยสิ้นเชิง จอมทำลายล้างลากเขาไปที่เสาหิน มันใช้แรงทั้งหมดที่มีฟาดร่างของเขาเข้ากับเสาหินอย่างรุนแรง ตองโพชูมือทั้งสองข้างขึ้นอย่างลำพองใจ พร้อมกับแผดเสียงคำราม ผู้ชมโดยรอบต่างอยู่ในอาการบ้าคลั่งขีดสุด จอมทำลายล้างไม่ยอมเสียเวลาอีกต่อไป มันยกตัวราฮาขึ้นเตรียมจะปลดปล่อยระเบิดสังหารครั้งสุดท้าย เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งขึ้นมาตรวจอาการ ก่อนจะยืนยันว่านักสู้ได้เสียชีวิตแล้ว ข่าวนี้ทำให้ภรรยาของเขาเปลี่ยนสีหน้าไปในทันที เธอพุ่งเข้าไปข้างกายสามี พร้อมกับร้องไห้โฮอย่างไม่คิดชีวิต ทันใดนั้นเธอก็พลันนึกถึงยากระตุ้นและความโหดเหี้ยมที่ตองโพใช้ขึ้นมาได้ โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ภรรยาของเขาตัดสินใจฉีดยาเข้าไปในร่างกายของสามีโดยตรง ทันใดนั้นราฮาก็ฟื้นคืนสติกลับมาจริงๆ ตามกฎแล้วการต่อสู้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตเท่านั้น เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น การต่อสู้จึงต้องดำเนินต่อไป สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือราฮากลับเป็นฝ่ายใช้ผ้าปิดตาของตนเอง ที่แท้เขานึกถึงคำสอนของอาจารย์ดูรันและไม่ขึ้นมาได้ว่า ศิลปะการต่อสู้นั้นความจริงแล้วเรียบง่ายมาก ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ตราบใดที่สามารถหลบหลีกการโจมตีได้ และจู่โจมเข้าที่จุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ราฮาก็จะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด ซึ่งการคาดคะเนการโจมตีของคู่ต่อสู้นั้นไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่ดวงตา แต่วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือการสัมผัสถึงกระแสหมัดของฝ่ายตรงข้าม และใช้จิตใจในการตัดสินการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ ราฮาปิดตาลง ในที่สุดเขาก็เข้าใจความลับในการโต้ตอบอย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่องหลายกระบวนท่า จากนั้นเขาจึงหมุนตัวเตะเข้าใส่เต็มแรง เมื่อเห็นว่าสถานการณ์เริ่มพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ราฮาตัดสินใจถอดผ้าปิดตาออกเพื่อเผชิญหน้ากับมันตรงๆ แต่ใครจะไปคาดคิด หลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงไปหลายครั้ง จอมทำลายล้างกลับดูเหมือนจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก มันพุ่งเข้าหาราฮาอย่างบ้าคลั่ง เขาจึงกระโดดขึ้นกลางอากาศอย่างแผ่วเบาเพื่อหลบหลีก จากนั้นก็สปริงตัวกลางอากาศเตรียมซัดหมัดหนักเข้าที่กลางกระหม่อมของจอมทำลายล้าง ใครจะไปคาดคิดว่าเขาจะถูกต่อยเข้าที่ท้องอย่างจังถึงสองหมัด จอมทำลายล้างซ้อมราฮาและเหวี่ยงเขาลงไปในบ่อน้ำ จากนั้นมันก็ใช้มือกดหัวของเขาจมลงไปในน้ำอย่างแน่นหนา ไม่นานนัก ราฮาก็หยุดดิ้นรน แต่ในสมองของเขายังคงปรากฏคำสอนของอาจารย์วงเวียนอยู่ ในจังหวะที่ตองโพกำลังโห่ร้องดีใจกับผู้ชม ราฮาก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง เขาคว้าโซ่เหล็กและฟาดเข้าที่คางของจอมทำลายล้างโดยตรง จากนั้นราฮาก็พันโซ่เหล็กไว้รอบหมัดของตนเองแล้วระดมซัดหมัดเข้าใส่ นิ้วทั้งห้าของตองโพแตกละเอียดจนไม่มีชิ้นดี ในตอนนี้มันถูกหมัดเหล็กซัดจนไม่เหลือเรี่ยวแรงจะขัดขืนได้อีก ราฮาอาศัยจังหวะนี้พุ่งเข้าไปปลดปล่อยลูกเตะสังหารในทันที เพียงลูกเตะเดียวก็ปลิดชีพคู่ต่อสู้ลงได้อย่างราบคาบ ราฮาจึงได้กลายเป็นราชาแห่งวงการมวยใต้ดินอย่างเต็มตัว ส่วนไมค์ที่อยู่ในคุกเมื่อได้ยินข่าวนี้ เขาก็รู้สึกยินดีกับราฮาจากใจจริง ภาพยนตร์เรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีและพบกันใหม่โอกาสหน้า